ครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคน เช้านี้นะครับ ผมมีเรื่องที่สิเตือนภัยท่านผู้ชมที่ใช้เฟซบุ๊กนะครับ ซึ่งผมได้รับแอดจากชาวต่างชาตินะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ บอกว่ามีการสนทนาการคุยกันนะครับ เดี๋ยวสิอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ฮู้แต่เริ่มแรกนะครับ เริ่มการสนทนาจากเริ่มแรกนะครับ คือมีชาวต่างชาติบอกว่าเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ตายแต่ยังน้อยนะครับ อยู่สหรัฐอเมริกา ชื่อว่ามิเลียนนะครับ ชื่อว่ามิเลียน ทีนี้ก็สอบถามชื่อนามสกุลของผมเองนะครับ แล้วก็บอกว่าได้ไปเฮ็ดงานอยู่ซีเรีย เป็นทหารฝ่ายพยาบาลนะครับ แล้วก็มีการสนทนากัน บอกว่าพบกองเงิน พบกองเงินจำนวน 3 ล้าน 7 ดอลลาร์นะครับ 3 ล้าน 7 ดอลลาร์ แล้วก็บ่สามารถขนเงินกลับสหรัฐได้ ก็เลยอยากมาลงทุนที่เมืองไทย และสิส่งเงินมาให้ผมจำนวน 3 ล้าน 7 ดอลลาร์ แล้วสิแบ่งให้ผม 40 เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้บ่แม่นรายเดียว บ่แม่นรายแรก นี่เป็นรายที่สามนะครับ ที่ผมทดสอบ ที่ผมลองสนทนาเบิ่งนะครับ และทีนี้นี่ หลังจากคุยได้กัน หลังจากได้คุยกันมื้อหนึ่งนะครับ มื้อที่สองนะครับ ก็บอกว่าได้ส่งเงินดอลลาร์มาให้ผมแล้วนะครับ ส่งวันที่ 20 ฮอดวันที่ 21 ซึ่งผมมาเบิ่งแล้วนี่ การส่งพัสดุนี่ จากประเทศซีเรียนี่คือสิฮอดเร็วแท้ มื้อเดียวฮอดนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับ ก็เลยได้รับโทรศัพท์ในมื้อเช้าว่ามีพัสดุได้ส่งมาให้ทางผมนี่นะครับ ตอนนี้พัสดุอยู่ที่สุวรรณภูมิ นะครับ พัสดุซึ่งเป็นเงินดอลลาร์นี่อยู่สุวรรณภูมิ ต้องได้มีการชำระค่าธรรมเนียมปลายทางนี่ 38,000 ซึ่งเป็นกรณีคล้ายเดียวกันกับสองคนที่ผ่านมาที่ผมได้คุย ที่นี่นะครับ ต้องจ่ายเงิน 38,000 จั่งสิสามารถส่งพัสดุมาฮอดเฮือนผมได้ ก็เลยออกมาเตือนภัย ออกมาเตือนคนที่เล่นเฟซบุ๊ก คนที่เห็นแก่ประโยชน์ ที่บ่ได้คาดคิด ที่บ่ได้ไตร่ตรองนะครับ ว่าภัยสิมาฮอดเจ้าของนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ที่หลายคนเล่นเฟซบุ๊กนี่นะครับ ก็อาจสิยังบ่ได้เจอเหตุการณ์คือผม แต่ผมนี่เจอเหตุการณ์แบบนี้นี่มาคนที่สาม คนแรกก็ส่งมาให้ แล้วก็มีเอกสารต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าต้นทางคือจากประเทศซีเรีย ปลายทางประเทศไทย แล้วพอมาฮอดประเทศไทยแล้วผมก็ได้ทำท่าคุยไป แต่บ่ได้เฮ็ดหยัง แล้วก็บ่ได้รับ บ่ได้จ่ายเงิน บ่ได้รับของนั่นนะครับ ก็โวยวาย ก็ทักมาฮ้ายผมทางเฟซบุ๊กนะครับ ทักมาด่ามาฮ้าย รายที่สอง พอผมสอบไปสอบมาก็บล็อกเฟซไปนะครับ <coughs> รายนี้รายที่สามนะครับ บอกว่าสิส่งเงินมาให้ 3 ล้าน 7 ดอลลาร์ ภายในคุยกันมื้อหนึ่ง มื้อที่สองก็ส่งเงิน มื้อที่สามฮอด ท่านผู้ชมลองไตร่ตรองลองคิดเบิ่งว่าเป็นไปได้บ่ครับ ในการส่งพัสดุจากประเทศซีเรียนี่ มื้อเดียวฮอดอยู่บ่ครับ ผมมองเบิ่งแล้วนะครับ การส่งพัสดุจากต่างประเทศนี่ อย่างน้อยก็ต้อง 3 มื้อถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็เลยอยากฝากนะครับ คลิปนี้อยากฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ซอยตรวจสอบนะครับ ซอยตรวจสอบ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับ สิโทรมาอีกนะครับ ผมสิให้ท่านผู้ชมได้ฟังการสนทนาของผมกับ ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทรับส่งพัสดุนะครับ จักหน่อยท่านผู้ชมถ้าฟังการสนทนานะครับ ครับ หนาว เอาไปเอาเสื้อมาใส่ ฝนตกนะครับ บ้านผมฝนตก อากาศเย็น กำลังรอโทรศัพท์นะครับ จากสายมิจฉาชีพ ยังบ่โทรมานะครับ เดี๋ยวผมสิลองโทรไป บ่รับสายนะครับ บ่รับสาย เดี๋ยวรอโทรศัพท์โทรมา ผมสิอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ครับ ถ้าจักหน่อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่โทรหาผมนะครับ คือเบอร์ 094 527 5991 นะครับ เป็นเบอร์น่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ โทรมา บอกว่าให้ผมต้องจ่ายเงิน 38,000 จั่งสิได้กล่องเงิน 37,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นการบอกไปยังคนที่ใช้เฟซบุ๊ก ระวังมิจฉาชีพต่างชาตินะครับ แก๊งมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ว่าสิหลอกโอนเงิน ส่งเงินมาให้นะครับ เดี๋ยวรอการสนทนานะครับ เดี๋ยวตอนนี้บอกว่าผมติดต่อทางเฟซบุ๊กไปยังชาวต่างชาตินะครับ บอกว่ากำลังส่งอีเมลไปยังตัวแทนของทูตนะครับ และสิให้โทรมาหาผมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้สนทนาทางเฟซบุ๊กกับสาวชาวต่างชาติ ได้ส่ง เลขที่บัญชีมาให้ผมแล้วนะครับ บอกว่าได้สนทนาทางอีเมลกับทางทูต เลขที่บัญชีที่ส่งมาให้ผมก็คือ 243 7049063 ชื่อคุณกาญจนา สมมุก เป็นธนาคารธนชาตแบงก์นะครับ TMB แล้วก็ยังบอกว่านี่คือรายละเอียดของธนาคารที่พวกเขาที่ให้ผมโอนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผมโอนเงินแล้วให้ส่งหลักฐานไปให้เขา แล้วก็พยายามใช้คำหลอกล่อ คำหวานว่าที่รักจั่งซั้นที่รักจั่งซี้นะครับ ให้ผมโอนเงินไปให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ถามว่าผมอยู่ไสตอนนี้ เตรียมโอนเงินหรือยัง แล้วก็ถามผมว่าสิโอนเงินมื้อใด โอนเงินตอนใดนะครับ แล้วก็บอกผมว่าอย่างที่เคยบอกผมแหละ กล่องเงินสิถูกส่งไปยังผมนั่นนะครับ สาบานว่าสิดูแลผมจำนวน 40% ของจำนวนเงินทั้งหมดที่โอนมาให้นะครับ สิอ่านให้ฟังเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฉันสาบานด้วยเลือดของฉัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันสาบานว่าฉันจะฆ่าคุณ จำไว้ว่าฉันมีที่อยู่ของคุณ ดังนั้น อย่าเพิ่งทำให้ฉันโกรธนะครับ มีการขู่ผมพร้อมนะครับ มีการขู่ผมพร้อม บ่แม่นธรรมดานะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็เลยบอกว่า ผมสิโอนเงินต่อเมื่อมีเจ้าหน้าที่ทางทูตหรือตัวแทนของบริษัทโทรมายืนยันกับผมอีกทีหนึ่ง ผมจั่งสิโอนเงินไปให้นะครับ นี่นะครับ ผมก็พยายามโทรแล้วก็แคปเจอร์หมายเลขโทรเบอร์โทรศัพท์ที่ผมโทรไปให้เบิ่ง ส่งไปทางเฟซบุ๊กนะครับ ให้เบิ่งนะครับ นี่คือเป็นภัยมหันต์อันตรายของพี่น้องที่มักเล่นเฟซบุ๊ก ที่ติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนเจอคือผม และมีคนโดนหลอก ฉะนั้นนะครับ ก็ขอฝากนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ได้เข้าไปตรวจสอบนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบรายละเอียด ตรวจสอบแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ โดยการวิธีการต่างๆ เพื่อให้มีการจับกุม เพื่อบ่ให้เกิดเหตุการณ์นี้กับผู้อื่นอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ